สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีคนที่แอบกรี๊ดน้องบี กรี๊ดพี่พอลลี่ สวัสดีพี่พอลลี่นะจ๊ะ น้องบีจะขึ้นมา ร้อนชั่วโมง ร้อนชั่วโมง สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่พอลลี่ร้อนไหม พี่พอลลี่ ขอบคุณนะคะ น้องบีจะขึ้นมาร้องเพลงเพื่อชีวิต <laughs> แล้วน้องบีจะลง แอบมานะ อย่าเสียงดังนะ เพราะเชื่อว่าเขามีจริงแต่ก็ไม่รู้เขาอยู่ไหน ไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลมองหาทุกวัน คนที่ไม่มีใคร คนที่เหงาเหมือนกับฉัน ถึงยังไม่ได้พบกัน <laughs> พี่พอลลี่ร้อนไหม จำเนื้อไม่ได้อ่ะ เขาอาจจะมาที่นี่แค่อยู่ตรงนี้คนละเวลา เขาอาจจะเดินเข้ามาหลังจากที่ฉัน หันหลังเดินออกไป ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานกว่าที่เคยมา ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้ เดินให้ช้าลง กว่านี้ ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใครคนนั้น ไม่รู้เป็นเช้าหรือบ่ายหรืออาจเป็นสายของพรุ่งนี้ คงเป็นตรงไหนสักที่วันไหนสักวัน สวัสดีน้องดีเทคนะคะ ไม่รู้เขาเป็นใคร แต่ถ้าเขาได้เจอฉัน วินาทีได้พบกัน จำเนื้อไม่ได้ จะร้องเพลงเพื่อชีวิตจำเนื้อไม่ได้ จบดีกว่าจบนะ <laughs> กี่นาทีแล้วเนี่ย กี่นาทีแล้ว สวัสดีพี่ต่อนะคะ ขึ้นไลฟ์สดบ้าง น้องโน้ตค่ะ อะไรอ่ะ ขึ้นไลฟ์สดบ้านน้องโอน้องโน้ตอ๋อโอเคไม่เป็นไรนะคะพี่ต่อพี่ขึ้นมาเล่นๆเฉยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะพี่ต่อจ้ะ เดี๋ยวน้องบีจะลงแล้วค่ะน้องบีจะขึ้นมาร้องเพลง เพลงเพื่อชีวิต พี่ต่อบอกกดแวะมากด love ค่ะขอบคุณพี่ต่อนะคะ <laughs> ตะขบอะไรนะ อะไรพี่ต่อ ไอ้คนศรีสะเกษสวัสดีค่ะไอ้คนศรีสะเกษ กำลังใจก่อนนอนขอบคุณนะคะอุ้ยคนศรีสะเกษเหมือนกันน้องบีก็อยู่ศรีสะเกษนะคะ ตะขบสุกยังคะสุกหมดแล้วค่ะพี่ต่อสุกจนมันร่วงหมดแล้วค่ะ เห็นพี่ต่อบอกให้บีบีเอาไปทำเยมอ่ะ มันเล็กนะคะพี่ต่อแล้วเม็ดมันเอาออกยาก ลูกอะไรแดงๆลูก เขาเรียกอะไรค่ะพี่ต่อลูกพรุนป่าค่ะ มันลูกเล็กค่ะพี่ต่อแล้วมันก็มันเอาลูกเอาเม็ดออกยากเนาะ ขี้เกียจด้วยอ่ะน้องเบียร์ <laughs> ผมก็ศรีสะเกษคุณหาเนี่ยเด็พี่พอลลี่อยู่อำเภอเดียวกับน้องบี เห็นไหมชมรมคนศรีสะเกษคนศรีสะเกษมีแต่หล่อๆสวยๆ ต้มให้เละแล้วกรองค่ะโอ้พี่ต่อ <laughs> หางานให้หนู อ๋ออยู่กันทะลักเหรอคะอยู่ใกล้กันเลยนะคะ น้องบีอยู่ขุนหาญ กรองเอาเม็ดทิ้งค่ะพี่ต่อพี่ทำไมพี่ต่อมาบอกคนขี้เกียจ <laughs> บีนี่ขี้เกียจมากเลยนะคะเป็นคนที่ขี้เกียจทุกอย่าง ขี้ เชอรี่มันจะมีโอ้ยพี่พอลลี่ขอบคุณนะคะไม่ต้องส่งนะคะพี่พอลลี่ มันหักเราขอบคุณมากนะคะ เหมือนเชอรี่มันจะมีเครื่องอุปกรณ์ เอาเม็ดมันออกใช่ไหมคะพี่ต่อแต่ว่า บีก็ขี้เกียจขี้เกียจนะ ทำแค่แบบ ทำแค่ไว้กินค่ะพี่ต่อไม่ได้แต่ถ้าขยันนะคะ ทำแยมนะคะ แต่ว่าบีจะทำแยมลูกพรุนนะคะแต่ว่ามันเป็น ลูกเหลืองๆหลังบ้านนะที่มันยังไม่สุกนะคะ อันนั้นอร่อย อันนั้นเหมือนมะม่วงเลยค่ะลูกสีเหลืองนะคะ มันแกะง่ายด้วย อยู่อำเภอเดียวกับพี่พอลลี่นั่นแหละ ทำไมเพิ่งรู้ล่ะบีรู้ตั้งนานแล้วอ่ะคุยกันบ้านพี่โรสอ่ะ อยู่บ้านอีหยัง อยู่หลักหินพี่พอลลี่รู้จักหลักหินไหมคะ บ้านบีบีอยู่ใกล้โรงเรียน โรงเรียนบ้านปักดองพี่พอลลี่รู้จักเลยโรงเรียนบ้านปักดองอะ ทางไปกันทะลักอะทางไป ทางที่เขาไป ไปไหนอะ ไปสวนทุเรียนเนาะที่ ไปสวนป่าไปกันทะลักไปอะไรนู่นเนี่ย อ้ายอยู่วัดทางวัดลานขวดเออพี่พอลลี่อยู่ทางนี้จำได้บ้านพี่พอลลี่อะอยู่ทางนั้น สวัสดีพี่เอนะคะ อุ้ยจะ10นาทีแล้วอะ ใช่ค่ะใช่ทางไปห้วยจันทร์ ใช่บ้านบีอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะคะ บีจำได้ว่าพี่พอลลี่อยู่อำเภอเดียวกับบีบีเพราะว่าพี่พอลลี่เคยบอก เดี๋ยวจะร้องเพลงเพื่อชีวิตแล้วก็จะลงนะ พี่ไปก่อนนะคะน้องบีบีขอบคุณพี่ต่อมากนะคะพี่ต่อตามสบายนะคะเดี๋ยวน้องบีจะลงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะร้องเพลงเพื่อชีวิตนะคะแล้วก็จะลงสวัสดีพี่เอนะคะพี่เอสบายดีไหมเนาะ อยากสิถามว่าน้องคนนี้ มีความสำคัญกับอ้ายบ่น้อ น้องมันคนกอสอ สิเฮ็ดจั่งใด หน้าตาน้องมันบ่ดี แต่หัวใจก็ฮักอ้ายหลาย สิเฮ็ดจั่งใด ให้อ้ายฮักน้องคือเขา มันคงเป็นแค่วาสนาให้สองเฮามาบ่ได้คู่กัน เกิดมาแค่ได้ฮักกันก็บุญแล้วล่ะ น้องสิยอมรับกรรมต่อไป แม้น้องบ่มีปัญญา ชาตินี้มีกรรมหนักหนา ให้คิดเสียว่าเฮาบ่สมกัน สิยอมเจ็บปวดรวดร้าวสิยอมให้เขาในเจ้าเคียงคู่ น้องก็ฮู้โตดีว่าน้องบ่มีปัญญา ยอมรับว่าน้องมันจน กดไลค์ให้แล้วนะคะพี่บีบีขอบคุณนะคะ ว่างๆก็ไปเล่นบ้านบีบีบ้างนะคะศรีสะเกษอยู่ตรง ศรีสะเกษ อุ๊ย10 นาทีแล้วอะเกินแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า น้องบีจะลงเลยนะร้องเพลงไม่จบเพราะว่าจำเนื้อไม่ได้นะคะแล้วเปิดกล้องไม่ได้นะเพราะว่า อากาศมันร้อนนะคะแต่งตัวไม่เรียบร้อยไปแล้วนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่เป็นกำลังใจ10 นาที <laughs> กรี๊ดใครมา อ้าวบีบีขึ้นเวทีหรือเนี่ยสวัสดีพี่แอนค่ะสวัสดีพี่สาว พี่แอนยังไม่นอนอีกเหรอพี่แอน ขอบคุณครับตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดครับโอเคค่ะ11 นาทีแล้ว <laughs> น้องดีเทคโอ รีบไล่พี่ลงใช่ไหม อาชิตาประมวลนะ พี่แอนอยู่เมืองไทยนะคะไม่หลับไม่นอนนะคะมาเที่ยวไทยเที่ยวใช่ใช่น้องบีเห็นอยู่นะคะพี่แอนกลับนานไหมคะ กลับมาตอนไหน จะกลับมาคืนตอนไหนไปกี่อาทิตย์เนาะพี่สาว คิดถึงนะคะพี่เอนนะคิดถึงทุกคนเลยเนาะ จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ บักลาชาแนลสวัสดีครับนะคะ น้องบีจะลงเลยนะคะ2 เดือน ปีจะกลับอาทิตย์หนึ่งอ่ะ <laughs> ปีต้องไปทำงานนะแต่แป๊บไปอาทิตย์เดียวแล้วก็จะกลับมาคืนนะคะ ไปทำแค่งานก็จะกลับมาคืน พี่แอนเที่ยวให้สนุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกันน้องบีร้อนชั่วโมงค่ะร้อนแค่10 นาที <laughs> อันนี้13 นาทีแล้ว ไปแล้วนะทุกคนไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย